สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะจากที่เราก็คุยกันไปเมื่อวานแล้วใช่ไหมคะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมี อัปเดต <laughs> กันนะคะ ก็คือวันนี้มาถึงที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยน ชุดนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เจาะเลือดเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะ รีวิวนะคะ ว่าห้องที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะ เวลาที่เรามาผ่าตัด คลอดนะคะ ที่เป็นแพ็กเกจนะคะว่า จะมีอะไรบ้างลักษณะห้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เก็บมาถึงวันที่โรงพยาบาลวันนี้นะคะ ก็ช่วงประมาณ 4 โมงกว่าๆนะคะ พร้อมกระเป๋าเสื้อผ้า ซึ่ง เขาก็จะให้ เราเนี่ยขึ้นมา ที่ห้องนะคะ อันนี้มันเป็นอาคาร นี่มันคืออาคารตึก3ใช่ไหม ตอนนี้มันคืออาคารตึก3ชั้น4จะเป็นห้องที่พักนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ ออกจากลิฟต์มาเลยเนี่ย จะมี เหมือน security นิดนึงนะคะ ก็คือมีการใช้ คีย์การ์ดนะคะ เพื่อที่จะคัดกรองนะคะว่า ถ้าไม่ใช่ญาติหรือว่าไม่ได้เป็นแขกของห้องไหนเนี่ย ก็จะไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ขอรีวิวในห้องพักก่อนเลยนะคะ สำหรับแม่ๆที่รอดูอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ทราบแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ ที่เป็นผ่าตัดคลอด ของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ย ราคา 119,000 บาทนะคะ แล้วก็บวกอีก 10% นะคะ ซึ่งจะเป็นค่าที่ เผื่อเราใช้ยาเพิ่มนะคะ ซึ่งบอกไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะไม่ต้องใช้ยาเพิ่ม ถ้าไม่ต้องใช้ยาเพิ่มก็จ่ายราคาเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งแต่หน้าห้องเลย เข้ามาบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับโรงแรมนะคะ ก็คือ เหมือนเวลาเราไปเที่ยวทะเลเลยแบบนั้นนะคะ <laughs> นะคะ ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอ ปรับนะคะ กล้องนิดนึงนะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำเลยนะคะ ขออภัยนะคะ วันนี้ก็คือ ใช้กล้องนะคะ ใช้กล้องมือถือปกติเลยนี่นะคะ ตรงนี้ก็เข้ามาถึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนะคะ เมื่อเข้ามาถึงแล้วเนี่ย ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ ค่อนข้างจะ เป็นแบบนี้นะคะ ห้องน้ำเป็นแบบนี้พอดีตอนนี้เกดก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าของโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแก้วน้ำนะคะ มีสบู่ล้างมือให้นะคะ มี พวกเกี่ยวกับ shower gel นี่อะไรเนี่ย นะคะ แชมพูอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะคล้ายๆโรงแรมเลย Dental Kit นะคะ Dental Kit ก็คือเป็นพวกแปรงสีฟัน มี shower cap นะคะ Power cap หวี cotton bud แล้วก็มี ผ้านะคะ สำหรับเช็ดมือนะคะ เวลาเราล้างมือเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวที่ ซีลไว้นะคะ เป็นผ้าเช็ดตัวที่ซีลไว้นะคะ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำซึ่งห้องอาบน้ำนี้ ใช้เป็นบานเลื่อนนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ด้วยชอบมากเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่า คือเกดเอง นั่งอาบน้ำมาตลอดเลยนะคะ พอเห็นแบบนี้ก็โล่งใจ <laughs> พอจะได้นั่งอาบน้ำอีกนะคะโอเคค่ะ ซึ่งคิดว่า นะคะ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ ส่วนประตูของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบ เลื่อนนะคะ แบบเลื่อนนะคะ ที่เห็นที่มือนี่คือคุณ พยาบาลเจาะเลือดเพิ่มนะคะ ไปกันที่ต่อไปนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอขวามือนะคะ อย่างที่บอกว่ามันก็จะเหมือนโรงแรมนะคะ ก็คือมี อะไรบ้าง โอเค เป็นเสื้อผ้านั่นเองนะคะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าที่เก็บมาจากที่บ้านนะคะ เก็บมาเป็นกระเป๋าน้องนะคะ แล้วก็กระเป๋าของคนเฝ้าด้วยนะคะ เราก็จะเปิดไฟไว้ก่อน มีเซฟนะคะสำหรับเก็บของ เหมือนโรงแรมไหมคะนะคะ ประมาณนี้อุ้ยเดี๋ยวจะหล่น เดี๋ยวหล่น <laughs> หล่นแน่นอน แล้วก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้าให้เรานะคะ นี่เราแรกใส่ชุดนี้มา ใส่ชุดนี้มานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชุดที่ใส่อยู่เป็นชุดของโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในนี้ก็จะมี พวกลิ้นชักเอาไว้เก็บของนะคะเอาละค่ะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตู้เก็บของนะคะ ก็เหมือนโรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปเลยว่าในห้องมีอะไรบ้าง ในห้องนะคะก็จะมี ถังขยะนะคะ เก้าอี้รับแขกนะคะ ซึ่ง ตอนนี้มีน้องคนหนึ่งเขานั่งเล่นเกมอยู่ นะคะ <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็น ของหลานๆนะคะ ที่มาเฝ้า รวมถึงมีรหัส Wi-Fi นะคะ มีรหัส Wi-Fi ให้ด้วย
ไม่ใช่รหัสไฟฟ้าไม่ใช่อ๋อนี่ไง
แล้วก็มี เมนูอาหารให้เราเลือกสั่งนะคะ เห็นบอกว่าครัวจะปิดประมาณ2 ทุ่มนะคะ ที่โอเคมากเลยก็คือถ้าคุณเบื่อไม่อยากทานอาหารโรงพยาบาลเนี่ย ที่นี่นะคะก็จะมี ยะ room service นะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้ อันนี้ก็เป็นชุดรับแขกนะคะ มีเก้าอี้โต๊ะกลางนะคะ เผื่อมีแขกมานะคะ ส่วน ซ้ายมือนะคะถัดจาก ห้องน้ำมานะคะ จะมี กาน้ำร้อนนะคะ มีน้ำตั้งเรียงรายอยู่มากมายนะคะ ชุดทานข้าว หมายถึงว่าสมมติว่า เราอยากจะซื้ออะไรมาทานนะคะ เขาก็จะมี ถ้วยชาม แก้วกาแฟอะไรอย่างเงี้ยให้เรานะคะ ซึ่ง มันก็จะมาแบบนี้ ตอนแรกมันมาแบบนี้นะคะ มาแบบนี้ เนาะ แต่ว่าเราใช้ไปแล้ว นะคะ อ๋อ กาน้ำที่มีเนี่ยเขาก็ยังมีพวก กาน้ำร้อนที่มีเนี่ยเขายังมีพวก น้ำตาล ครีมนะคะ นะคะ เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อมีมอสกัดด้วย สมมุติว่าเราอยากได้ เครื่องดื่มมอสกัดกับช็อกโกแลตนะคะ ก็อารมณ์เป็นแบบชา มีชาให้ชง เนาะ มีชาให้ชง แล้วก็ มีครีมเทียมน้ำตาล นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ มาชาร์จแบตตรงนี้ได้ นะคะ มีหลอดอยู่ตรงนี้นะคะ ซีลอย่างดี ข้างบนตู้นี้มีอะไรไหม หรือ ไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรในนี้นะคะ เป็น built-in เฉยๆ ต่อมาเป็นซิงค์ล้างมือนะคะ ซึ่งตอนแรกอะคิดว่า เวลาเราไปโรงพยาบาลเราจะต้องมีพวก น้ำยาล้างจาน ที่นี่ไม่ต้องซื้อมานะคะ เขามีให้ค่ะ นะคะ เวลาเราล้างแก้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเตรียมมาเลย มีทั้งฟองน้ำแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ เผื่อเราล้างแก้ว ล้างช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขามีเตรียมไว้ให้นะคะ ซิงค์มาดูใต้ซิงค์สิ ใต้ซิงค์มีอะไร เอาไม่มีอย่าง ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ นะคะ ต่อมาเป็นไมโครเวฟ ก็จะเป็นรุ่น เก่าหน่อย แต่ว่า ก็ภายในสะอาดดีนะคะ ต่อมาก็หลังจากที่เป็น อะไร ไมโครเวฟก็จะมาเจอตู้เย็นนะคะ ซึ่ง ก็จะมีน้ำอยู่ในตู้เย็น น้ำพวกนี้ซื้อมาเองนะคะ อันนี้เป็นของหลานๆ อันนี้เป็นเหมือนของหลานๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เตรียมมาด้วยนะคะ ต้มมาจากบ้านก็คือน้ำหัวปลีไม่ใช่นมนะคะ เป็นน้ำหัวปลีที่ผสมขิงแล้วก็น้ำอินทผลัมนะคะ ให้ที่บ้านต้มมาให้ เพราะว่าจริงอันเนี้ยมีช่องฟรีซเอาไว้ใส่น้ำแข็งได้ด้วยนะคะ รวมถึงเขามี บล็อกน้ำแข็งให้ด้วยจริงๆแล้วเขามีบล็อกน้ำแข็งให้ด้วย เราก็ควรทำน้ำแข็งนะ บางทีแบบคนท้องอ่ะมันจะร้อนมาก นะคะ
แต่สไปซ์เขามีให้นะ
สไปซ์ของใครอ่ะ
ของโรงพยาบาลให้
เซเว่นอัพเนี่ยเหรอ อ๋อขอโทษทีนะคะ อันนี้ก็คือของที่นี่มีให้ถูกไหมคะ เขามีให้ สองขวดปะเขามีให้2ขวดโอเคนะคะ ต่อมา ก็จะมีเก้าอี้เยอะมากเลยเนี่ย ก็มีเก้าอี้ตรงนี้ด้วยเผื่อ นั่งเอนหลังนะคะ เผื่อนั่งเอนหลังแล้วก็สามารถวางพักเท้าได้นะคะ ต่อมาก็เป็น เนี่ยค่ะก็เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่เตรียมมาด้วยวันนี้คืออันนี้ค่ะ เราเป็นคนไทยเนาะ เราก็จะมีดอกไม้นะคะ เอามาไว้ หัวเตียงแล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางสักหน่อยนึงว่า เดี๋ยววันนี้เราจะ ขอนอนที่นี่นะคะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะกลัวร่วง <laughs> นะคะ อันนี้เป็นปุ่มฉุกเฉินนะคะ เรียกพยาบาลแล้วก็รวมถึงโทรศัพท์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าชอบกินแบบเย็นๆน้ำแข็งก็เลยต้องเอาอันนี้มาด้วยนะคะ ช่วงท้องจะร้อนเป็นพิเศษอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นม่านนะคะ สมมติว่า เขาจะมา ทำอะไรกับเราแล้วมีคนอื่นอยู่เยอะๆอย่างเงี้ย นะคะ เขาก็จะมีม่านนะคะ ปิดไว้นะคะ คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะออกไปก่อน แล้วก็เป็นเตียงที่ปรับระดับได้เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปนะคะ ปุ่มก็เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวพยาบาลเขาก็จะสอนนะคะว่าใช้ยังไงนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นทีวีนะคะ ซึ่งตำแหน่งของทีวีเนี่ย ตำแหน่งของทีวี แล้วก็เตียงก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ทีนี้เนี่ยป้ายด้านบนเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมีการติดป้าย Welcome Baby อะไรอย่างเงี้ยไว้บริเวณด้านบนนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะคะ เดี๋ยวจะมีคนรับอาสาติดให้ใช่ไหม ส่วนตรงนี้เป็นเตียงคนนอนเฝ้านะคะ เป็นเตียงคนนอนเฝ้า ซึ่งจริงๆวันนี้จะมีคนนอนเฝ้าเราอะ2คน คนหนึ่งเขาก็จะนอนตรงนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้ตัวเนี้ยมาต่อ เพื่อให้เขานอนตรงนี้ <laughs> 1คนเรานอนนี่ เรานอนบนเตียงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ มันก็เป็นเตียงเลยเนาะ
ใช่ใหญ่นะ
มันก็คงนอนสบาย นะคะเป็นใหญ่
มีหมอนให้สองใบ
แล้วก็มีหมอนให้นอนนะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะข้างเตียงที่เราก็ วางอะไรไว้เยอะแยะแล้วนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เตรียมมาจากบ้านเลยนะคะ อ๋อตรงนี้มีที่ชาร์จแบต แต่ที่ชาร์จแบตจะไม่มีหัวเตียงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ๋อ จริงๆแล้วมี นี่แอบอยู่ ต้องเปิด <laughs> ต้องเปิดถึงจะเห็น เห็นปะ
ใช่
แต่ว่าเขาคงเอาไว้เสียบพวกเครื่องมือแพทย์ก็เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า นะคะ เผื่อเขาต้องใช้อะไรฉุกเฉิน เราก็หลีกเลี่ยงมาใช้พวกปลั๊กที่เขาเตรียมไว้ให้ตามตำแหน่งต่างๆ เอานะคะ เริ่มเหนื่อย โอเค อันนี้เป็น ป้ายนะคะ
ที่เตรียม
ที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้อง sample ให้ดู
โอ้
ว่าเราจะติดลักษณะไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้น้อง sample ให้ดูนะคะ เป็นไงบ้างคะ รีวิว ห้อง ความ สะดวกสบายในห้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ให้น้องนะคะกำลังเรียงอยู่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย พอ baby ออกมาเนี่ย เราก็จะต้องมี prop นิดหน่อยให้เขานะคะ prop เล็กน้อยให้เขา
คนดูจะตอบเลยนะคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นลูกสาวนะคะ ลูกสาว ค่ะ เป็นป้ายที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ต้อนรับ baby พรุ่งนี้นะคะ เราจะเอาไว้ต้อนรับเขานะคะ เขาชื่อว่า แคสซี่นั่นเอง <laughs> ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่า หลังจาก ที่เข้ามาแล้วนะ โกนอะไร จะเรียกว่าอะไร โกนขนที่หน้าท้อง จะคาเข็มเนี่ยไว้นะคะ ประมาณ2วัน นะคะ เพื่อใส่สายน้ำเกลือในวันพรุ่งนี้ นะคะ แล้วก็ หลังจากที่เขาโกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เขาโกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะ ทำอะไรกับเราอีกอะเจาะเลือด เอา ติดเครื่องวัดการเต้นอัตราการเต้นหัวใจของน้องนะคะ ซึ่งของเควันนี้ก็ปกตินะคะ แล้วก็ติดเครื่อง วัดการดิ้นของเด็กซึ่งก็ปกตินะคะ เขาก็คุณพยาบาลก็มาอ่านผลให้ฟังว่าปกตินะคะสำหรับ การเช็คอินนะคะ ข้าวเย็นเนี่ย สมมติว่ามาตอนเย็นใช่ไหมคะโรงพยาบาลจะยังไม่ได้เตรียมข้าวเย็นให้เรานะคะแต่ว่าโรงพยาบาลนี้จะมีทั้ง เซเว่นโอปองแปงออโตยะอะไรเงี้ยแล้วก็รอบๆมีร้านอาหารเต็มเลยนะคะก็ถ้าคุณแม่อยากได้นะคะ เจ้าไหน ก็ไปทานเลยเพราะว่า เขาจะเริ่มให้อาหารเราที่อยู่ในแพ็กเกจเนี่ยหลังจากที่เราคลอดแล้วนะคะไม่ได้ให้วันที่เราเข้า admit หรือวันเตรียมตัวนะคะที่เห็นใส่สร้อยแล้วก็ ต่างหูสองอย่างเนี้ยเดี๋ยวเกดก็จะต้องถอดนะคะตอนอาบน้ำนะคะเพื่อที่จะเข้าห้องผ่าตัดวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีอะไรอีกอะมีอะไรอีกอะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะคะก็เดี๋ยว เนื่องจากว่าเราผ่าตอน 9 โมงเช้านะคะตามฤกษ์คือ 9:19 น.เนี่ย ก็จะต้องงดน้ำงดอาหารนะคะตอน เที่ยงคืนนะคะ แต่เกดคิดว่าจะต้องงดเร็วกว่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวก็คิดว่าจะเตรียมตัวนอนดีกว่านะคะก็เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จทานอะไรนิดหน่อยนะคะเราก็จะเตรียมตัวนอนแล้วนะคะเพื่อพรุ่งนี้จะได้ไม่ช้ำมาก หมายความว่าพักผ่อนเพียงพอนะคะเอาละค่ะก็ใครนะคะแม่ๆคนไหนที่ติดตามดูอยู่นะคะก็อันนี้เป็นรีวิวง่ายๆสั้นๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเกดไม่แน่ใจว่าเกดจะสามารถมาพบเจอได้อีกวันไหนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ผ่าคลอดแล้วไม่รู้ว่าจะทำคลิปไหวไหมนะคะถ้าไหวก็จะมาทำนะคะแต่ว่าถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามไว้นะคะติดตามไว้
ร้องไห้
<laughs> ติดตามไว้นะคะเผื่อว่า จะได้รับรู้สถานการณ์ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปคลอดที่ไหนดีนะคะก็ที่นี่ก็ เป็นอีก option หนึ่งอ้อพูดถึงเรื่องคลอดนะคะสมมุติว่าคุณแม่ฝากครรภ์ที่คลินิกนะคะคุณแม่อาจจะถามคุณหมอว่าจะคลอดที่ไหน นะคะแล้วก็ คุณแม่มาติดต่อคลอดที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะแล้วก็ขอประวัติคุณหมอมานะคะถ้าสมมุติว่าคุณแม่อยากคลอดโรงพยาบาลไหนก็ดูตามแพ็กเกจนะคะแล้วก็ดูตามความสะดวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเกดต้องขอตัวไปก่อนแล้วเพราะว่า เริ่มรู้สึกเหนื่อยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ อย่างนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะว่าน้องจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามดูไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย